เฮ้ยสวัสดีทุกๆคน ตอนนี้ช่องของเรายังมีคนไม่ติดตามถึง 45% นั้นท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม เพราะมันฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันหน่อยนะครับ ถ้าช่องของผมถึง 1,000 sub เมื่อไหร่ ผมจะใส่ชุด maid ให้ดู ซึ่งไม่มีใครสนหรอกผมว่านะ <laughs> นั้นผมไม่กลัวแล้วนะ ไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมปืนและสหายผู้ไม่เต็มบาททั้งหลาย วันนี้เรามาอยู่กับเกม
ตรงไหน
Roblox ใน map ที่มีความคล้ายคลึงกับซีรีส์ที่ผมว่าไปในคลิปที่แล้วว่ามันคล้ายๆกับเกม Squid Game เพราะว่าช่วงนี้ผมอยากทำคอนเทนต์เพราะว่ากูอยากดังนะง่ายๆ แล้วใครมันเหยียบหัวกู
อยากทำตามเป็นกระแสเว้ย
ใครมันเหยียบหัวกู
เอาคนนั้น
โอเควันนี้เราก็
เอาคนนั้นก็คือโดราเอมอนเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไอเชนนี่ไม่ใช่มอนนะ มอนตัวจริงเขาไม่ตัวสูงเท่ากูหรอกเอ้ยเขาไม่สูงกว่ากูหรอกไอ้เหี้ย เออว่าไงครับวันนี้เราอยู่กับใครครับมาขอแนะนำตัวกันหน่อยครับทีละคนครับคุณคนสีฟ้าครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าจอร์จครับจอร์ดี้อะ
จอไม่ใช่คนละคนไรสัตว์
นี่
แล้ว คุณคนนี้ครับชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไร
ผมก็เจ้าประจำชื่อกันนะครับมาจากช่อง o verse เป็นช่องที่มีคนติดตามลดไปหนึ่งคนแล้วผมก็เศร้ามาแล้วผมก็จะซึมเศร้าแล้วผมก็จะ
ถ้ามึงยังไม่เลิกเต้น Fortnite นะกูจะแบนมึงออกจากดิสกู มึงเลิกเต้น Fortnite ดิ
ไม่ไม่ใช่บอลไง ตายดีกีตาร์อากาศก็ได้
โอเค โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าไหมทุกคนไปไปไป
Let's go
เร็ว let's go ไปไป ไป
Let's go yes sir
ไอ้จอร์จสนจอร์จคิดว่าจอร์จจะได้เงินรางวัลได้เงินรางวัลล้านไหมครับคิดว่าจะได้ไหมครับ
รางวัล อะไรคือรางวัลวะ
ระวังระวังระวัง ระวังระวังไม่ใช่เงินรางวัลล้านหนึ่งครับคุณคิดว่าคุณจอร์จจะได้ไหมครับ
ครับเพราะว่าผมเป็น ผมว่าผมทำได้อยู่แล้วครับ
<laughs> มั่นใจขนาดนั้นเชียวใช่ไหมโอเคกันเราจะผลักมันตอนที่เล่นเกมแรกเลยแล้วกันนะ
เหี้ย
โอ้ว้าว เรามาที่นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้จอร์จมึงอยู่ไหนกัน เร็วเร็วเร็วเจอจอร์จแล้วเจอจอร์จแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เอา ทำไมคนหายไปเอาคนหายไปงงก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องนั่น ไปจอร์จอ่ะ
แป๊บนึงผมกินข้าวก่อน
มึงมากินข้าวเลยตอนนี้ กินข้าวไปตอนนี้
เฮ้ยเขาให้หายคนเข้ามาเล่นน่ะ เฮ้ยยืนเป็นบอยแบนด์เลย
เอ้เรา มึงอย่าจะผลักกูหาแม่มึง ไอ้พวกเหี้ย ถ้ากูตายกูจะโทษพวกมึง จอร์จมึงอย่าเอินกู กูบอกว่าอย่าเอินกู กูบอกแล้วไอ้จอร์จ
สุดเลย
ไป เราจะเอาไงต่อ
ไปต่อ
ไอ้จอร์จกูเตือนแล้วว่าอย่า
ฮึบ
ไม่ปืนเดี๋ยวเกมหน้ากูจะพามึงมาใหม่
สู้ๆเว้ย
สู้ๆแม่งกูนอนเป็นศพไล่สัส ง่ายๆ easy เนาะแต่กูลังท้ายเลยเนี่ย มึงจะเดินกลับมาหาแม่มึงไอ้เจ้าไอ้
<laughs>
เหี้ยนี่มึงจะเดินกลับมาหาแม่มึงอะ
เยอะเย้ยเยอะเย้ย
Minecraft. I like your cut, G.
ว้าไอ้เหี้ยกูลืมไป เฮ้ยมีคนออกไปได้มีคนออกไปได้เฮ้ยมันออกไปได้ มันออกไปได้
ใช่ฮะแล้ว
มันออกไปได้โอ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 ้
โอ้
โอ้
แฮก
แฮก เฮ้ย หรือว่ามันบั๊กวะ นั่นไงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วมึงจะผลักกูหาแม่มึงไอ้จอดไอ้จอดไอ้จอด กูไม่อยู่ใกล้มึงดีกว่า กูไม่อยู่ใกล้มึงดีกว่าไอ้เหี้ยแม่
อุ้ย
ดูนี่ดูนี่วินวอล์ก ฮะ
ปือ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 
ไอ้เหี้ยเสียงสะท้อนด้วยไอ้ นั่นไงเสร็จไปหนึ่งราย
ไม่นะน้องชาย เอ้ยคุณผู้หญิงก็ไปถึงกันแล้วเว้ย อยู่แต่ผู้หญิงทำไมผู้หญิงวิ่งเร็วจังวะ
ขาเขาดีไงเอาไว้เตะพวกเราไงเหตุผลที่ขาเขาดีอะ
ผลักเพื่อน
เฮ้ย ไอ้ผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยเราด้วย
เร็วเร็วกันเร็วเร็วเราต้องไปที่หนึ่งกันด้วยกันเว้ย มึงมาดิมึงมาดิกูผลักนะ กูผลักไอ้ผู้หญิงคนนี้มันจะผลักจอดนี่ เอามันไม่ตายด้วย มันคิดยังไงว่ากับการ
มันผลักผมมันผลักผม
อะไอ้นั่นไม่รอด บ๊ายบายคุณผู้หญิง เฮ้ยรอดเหรออ๋อนึกว่ามันจะยิงทิ้งมันนึกว่าจะยิงไอ้นั่นจะออกหาแม่มึงท้าทายอำนาจมืดท้าทายอำนาจมืด
เอาเฮ้ย เดินเข้ามาได้เฉย
โอ้โอ้
อยู่ ทีมเดียวกันเปล่าวะอ้าวผมเป็นคนดู
เอ้ย เอ้ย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 เราก็เป็นคนดู เฮ้ย เราเป็นคนดูใช่ไหมเออเราเป็นคนดูเอ้ยเป็นคนดูกันหมดเลยเฮ้ยมันแข่งกัน3คนเองดูสิ2คนอยู่อีกฝั่งอีกคนหนึ่งอยู่อีกฝั่ง มึงเชียร์ใคร กูเชียร์คนที่อยู่คนเดียวแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไอคนเดียวไม่เก่งว่ะ เฮ้ยไม่เก่งว่ะ
คลิกช่วยได้
เฮ้ย เฮ้ยไม่เก่งว่ะเฮ้ย2คนยังเอาไม่อยู่เลยไอ้นี่ต้องแข็งแรงจัดๆแน่เลยอ่ะมันต้องแบบ super strong อ่ะ
เฮ้ยพี่ปื้มเราคลิกช่วยข้างล่างมันมีให้คลิกช่วยด้วย
เอาจริงเหรอ เราจะคิดทำไมวะ
นี่ปืนเรามานอนด้วยกันเถอะ
เออนอนกันเถอะ เออ
พอปิดไฟก็รู้สินะว่าต้องทำอะไร
ใช่ เอ้ย
<laughs>
กูรู้สึกไม่ดีไงก็ไม่รู้เราฝั่งนั้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือฝั่งนี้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 เราเริ่มตรงนี้จอดไปทางนี้ทางนี้จอดไปทางนี้ เร็วเร็ว ทางนี้ไอ้หัวดอข้างหลังมึงไงไอ้หัวดอ
ไอเอมอนไออ้วน ไออ้วนมาดู
มึงไปด่าเขาอ้วนอีก เร็วเร็ว โอ้ คิดดีแล้วเหรอว่าจะนอนเตียงด้วยกันนะ คิดดีแล้วเหรอคิดว่าจะนอนสองคนนอนเตียงบนด้วยกันนะคิดดีแล้วเหรอ เอาผลักมึงยังจะไปผลักเขาอีกไอ้เชี่ยดิอ่ะลงไปเลยลงไปด้วยไป
ตาย
มึงอย่าตีกูเลย
นอนนี่ดุด
แบบกูก็มี อย่ามานะเว้ยกูมีไม้นะกูตีได้นะกูบอกเลยตีไม่เลือกหน้าแม้แต่คนข้างๆกูตีได้
อ่ะ
พวกมึงทั้งหลายก็อยากขึ้นมาเด็ดขาดเลยเว้ย กูมีลูกสมุนอยู่
คุ้ม
มันมา
กันกูด้วยจะไปกินข้าวไว้เดี๋ยว
ปาก
ไอสัตว์นี่จะกินข้าวอะไรตอนนี้
กินข้าวแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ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 ไอจอดจอดจอดลงตู้กับจอดมาดิมาดิแล้วมึงจะมากินข้าวไอตอน
ไปหาที่ซ่อนไปหาที่ซ่อน
มากินข้าวอะไรตอนถ่ายเกมมากินข้าวอะไรตอนถ่ายเกมกูถามกูบอกให้ไปกินก่อนให้ไปกินก่อนถ่ายเกมมึงนี่มันก็กินอะไรตอนนี้
หาที่ซ่อนเร็วๆ
อะละกัน เฮ้ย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 ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ อ้าวตาย <laughs> สมน้ำหน้าผลกรรมมึงเฮ้ยเฮ้ยกันช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนกำลังจะตีกันเร็วเร็วตีมันตีมันตีมันไล่เลยไล่ตีมันไล่ตีมันไล่ตีมันกูจะกู
โนฮอนนี่แมน
โนฮอนนี่ห้ามเงียบเด็ดขาด <laughs> รวยกัน
คำเฮีย ลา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  อ้ายไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันติดตูดผมตูดหักกี้ไม่ออกละ
บอก เอ้ ยกลับมากลับมากลับมา อ้าวเฮ้ยไอ้จอร์จไปไหนอะ
โนฮอนนี่แล้วไม่ไปกิน
อ้าว
แล้วอ้าวหลุด
หลุดเหรอ
ไม่หลุดก็ออก
ไอ้จอร์จไปไหนมันยังอยู่มันยังอยู่มันไปไหนอะอ๋อมึงอยู่นี่นี่เอง
ทำไมวะ ตกใจเลยนึกว่าต้องเล่นใหม่ซะแล้ว
<laughs> ถ่ายหลายรอบนั่นนะ โอ้ โอ้เกือบไม่รอดแล้วอีนี่มันยังจะโอ้ยโอ้ยตีกูหาแม่มึง
โนฮอนนี่
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้อันนี้กูเสียเลยกันมึงดูระดับ
ด่านนี้
professional กูเห็นมันใน TikTok แล้วดูระดับ professional ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรยืนดูพวกมันตายไปก่อน
เดินตรงกลาง เดินตรงกลางเหรอ
ไม่ต้อง
อ่ะโดราเอมอน
ไป ไอ้มอนตายแล้ว
ไอมอนแตก
ไม่ต้องห่วงมอนเราจะชิงความเป็นที่หนึ่งมาให้นายเอง ไอ้พวกนี้ให้พวกนี้มันไปก่อนได้ไหมกันน่ะเดี๋ยวพี่จะโชว์อะไรให้ดู
กูจะไปหยิบของพิเศษมาที่หัวมึงปืน
ไม่นะมอน
หมอน
เอ้ย โอ้
เน่าลวงแล้วเว้ย
สัตว์
professional จริงๆด้วยกดอากดจอกเลย
เอาไง มีเวลาจำกัดซะด้วยดิ เอ้ยดูคนนี้เป็นตัวอย่างเอาไงเราอย่าเพิ่งไปเราให้ไอ้พวกนี้ไปก่อน
เขาบอกว่า ดู มุมดูมุมกระจกใช่เหรอ
มุมกระจกเหรอ
โอเค
โอ้
ในชีวิตจริงมันใช้กับเกมนี้ไม่ได้สัตว์
โอ้
เฮ้ย
โอ้ดูนู่นดูคุณผู้หญิงนี่เฮ้ยมันไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้นั่น
เฮ้ย
ไอ้นั่นคือชีวิตพวกเรา
ไป
เรารอดแล้ว
เลยไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
โดราเอมอนไปเร็วๆโดราเอมอนไปอยู่ตรงกลางทำไม
โดเรมอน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 สู้สู้สู้ทุกคนกูเชียร์ กูเชียร์กูเชียร์มึงไปก่อน โอ้กูโคตรเสียวโคตรเสียวเลยอย่าเพิ่งตายนะ เรายังมีชีวิตที่ต้องใช้กันร่วมกันอยู่อย่าเพิ่งตายนะ
เนี่ย เรารอดแล้ว
กูยังไม่ได้ตีหัวไอ้กันเลย
เอาเฮ้ยอย่านะเว้ยดูข้างล่างนี่แม่งตกไปตายเต็มเลย
อ๋อทำไมปืนช้าทำไมคุณปืนช้าจังช้าจังครับ
รอให้กระจกมันล่วงให้หมดจนรู้ว่ามันเปิดเส้นทางให้กูกูจะได้มาไงง่ายๆ
ไม่
ใช้แบบ genius ครับใช้แบบ genius ไม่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 หุบปากไปมึงหุบปากไปไม่ต้องพูด
มันก็มี
ไม่ต่างจากในหนังเท่าไหร่เลยพวกเราอะ
<laughs> เรา professional I'm pro
โอ้
เมื่ออาชีพย่อมมีมาตรฐาน
ช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เรา welcome back ยินดีต้อนรับกลับ
ใช่เราก็กลับมาแล้วไงมึงจะถามอะไรอีกไอ้หน้ากากหน้าโง่
ไปเหี้ย
เกี่ยวกุดลัก
แล้วดูมันพิมพ์หน้ายิ้มกลับมาด้วยมันพิมพ์ถึงอะไร เกิดอะไรขึ้น
กุดลักโชคดี GL คือกุดลัก
เอาเราไปนอนกันเถอะ
คุณรัก
ไปไปไปเราไปนอนกัน กูบอกนอนมาเอาอะไร อะไร มันจะมีคนถือไม้สักคนหนึ่งเหรอ
เอา อะไร
นั่นไงกูว่าแล้ว
วะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า
วิ่งหนีเอาตัวรอดเป็นไปได้ทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอดรวมกลุ่มกันไว้รวมกลุ่มกันไว้
ไม่ฉันจะแยกไปนอนคนเดียว
กู ถ้ามึงโดนตีกูจะพวกกูกับไอ้จอร์จจะไม่ช่วยนะนั่นไอ้จอร์จมันมีคนคิดจะตีพวกเราเฮ้ยอย่าเข้ามานะกูมีไม้อ้าวนี่ไม่ใช่ไม้นี่ผักกูมีไม้อย่าเข้ามาเด็ดขาดมึงอย่าคิดเข้ามานะกูมีไม้ไว้ทุบแบบอย่างเงี้ยอย่าทุบปังอย่างเงี้ย อย่าเข้ามาเด็ดขาด มึงสนใจจะเป็นคนแรกที่จะโดนไม้กูไหม
ทำไมอะ
เอา
ถ้าไม่ก็หยุดพัก ร่างกายมันต้องการปะทะและการคอนเทนต์ว่ะกัน จอร์จมึงเห็นในคนนั้นป่ะ ไม่ใช่จะตีกันกูหมายถึงไม่ตีไอ้เชี่ยนั่นมาดิ
เดี๋ยว
อุ้ยโป๊กโป๊กเอาเลยจอร์จเอาเลยเอาเลยเอาเลยลุกกระทืบลุกกระทืบลุกกระทืบ ลุกกระทืบลุกกระทืบลุกกระทืบ
เรามากันเป็นแก๊งไอ้สัส
มาเลยมาเลยลุกกระทืบลุกกระทืบ
เรา นี่ปืนดูข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างหน้า
มาเลยคุณผู้หญิง เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุกกระทืบลุกกระทืบแม่งเลย
แม่งเลย
กูดักกูดักกูดักมาดิมาดิ มาดิมาดิ
ดีอยู่
มา
มันสายจุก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 
เอาดิเอาดิเอาดิไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ทุบมันทุบมัน yes yeah มันเมื่อกี้มันจะพิมพ์คำว่าหล่นเออไม่มีทาง
ตีนะ
yes
ผมกระโดดทับศพเอ้ยเราชนะแล้วเหรอ
เฮ้ยชนะแล้วเหรอ หรือว่า เอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้า
เอ้ยเบื่อ
เอ้า
เราชนะแล้วพี่ปื
เอ้าแค่นี้เองเหรอ
น
ไอ้นี่เหรอ
แค่นี้เหรอ
ดิเก
แค่นี้เองเหรอแค่นี้เหรอ
จอไอ้เหี้ย
เกมกระจอกว่ะโอ้
เกมกระจอกโอ้ what the fuck
โอ้ เกมกระจอกว่ะเกินโคตรกระจอกเลยว่ะ
จอ กู เดี๋ยวกูไปหนึ่งดาวแป๊บนึง
เอาเลยจัดไปเลยเดี๋ยวกูจะให้ด้วยแล้วกันนั่นกูขอปิดรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับเป็นไงบ้างกับคลิปในนี้สนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกแล้วก็อย่างที่ตอน
นะครับ
เปิดตัวก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับพวกกูไม่เลยแค่นี้เองเหรอเห็นไหมอุตส่าห์เล่นกันแบบหลายครั้งมาก
ดี
นึกว่ามันจะจบเหมือนในซีรีส์อะ
ได้
เออ
ด่าไปที่นี่เองเหรอ
เอ้ยยัดแบอีสัตว์เอ้ย
นู่นมันจะเหลือแค่คนเดียวไง
นั้น ใช่มันจบแบบนั้นจริงๆอะนั้นสำหรับนี้พวกเราก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วกันนะนั้นสำหรับผม Good day say goodbye ครับผมบ๊ายบายแล้วคนอื่นล่ะ
ฝากเงาตัวด้วย
แล้วจอนล่ะไอ้ม่อนมึงจะพูดอะไรไหม
กินน้ำอยู่
<laughs> นั้น
บอกเลยครับ
บ๊ายบาย